เฮ้ยบ่ได้เอาซ่านี่สองร้อยมาลองจักตรวจจักพอว่านี่ มันว่ามันยังอยู่เศร้ากลัวผมเนี่ยเดี๋ยว
อืม
ใหญ่บ่ครับเสีย
หืม
ใหญ่บ่
น้ำคือจังอั่นเป็นคือจังไอ้ ปีสึนามิปีนั้นไหม
เออ
นี่ไหมเบิ่งดู
อืม
ยวนเยียนยวนเยียนไหม นี่เห็นบ่เสียนึกเห็นบ่
ครับ
สึนามิปีนั้นก็จั่งซี้ล่ะน้ำ
อืม
อยู่โรงเรียนมันเป็นจั่งซี้ล่ะนี่ บ่แม่นอีหลีบ่ นี่ครับ เนี่ย ดูครับ
ป่าบ่ ได้แวะเบิ่งสองคันนั่นไปเสีย
แวะแล้วครับ
รถยังถอยอยู่บ่ครับผมสิบล้อ
ถอยอยู่ครับ